มื้อนี้มาพร้อมสายฝนเลยครับ มื้อนี้มากันที่ตลาดแลงศรีธาตุเนาะครับเนาะ ตลาดศรีธาตุครับ อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรนะครับเนาะอู้นตลาดริมเขาเลยครับบรรยากาศดี
จานละ100เด้อค่ะ100เดียวค่ะ
เฮ็ดอีหยังเอ่ย
เห็ดเพิงนกยูงค่ะอันนี้เห็ดเพิงแซ่บนะคะเห็ดเพิงหวาน
อ๋อ
จีนุ่นไข่กับมีเด้อค่ะถุงละ50 บาท จีนุ่นโกดเอาค่ะ เห็ดเพอมาเอามืออื่นนะแม่เด้อเห็ดเพอเขามืออื่นนะค่ะ
เฮ็ดอีหยังแม่
เฮ็ดเพิงแม่ หวานคักเฮ็ดเพิงหวาน แกงแซ่บไปได้นี่
เพิงนกยูงนี่บ่
แม่ เฮ็ดเพิงน้องนุ่งเพิงเขา
อืม
เก็บเลย กองละร้อยไปเลย กองละร้อยได้เด้อ เอาไปไว้บ้านเลยเพราะว่าแม่บ่มีหยังอยู่นี่รถไปอยู่บ้าน
อืม ดอกเหลืองๆ350ดอกขาวๆ200ฮวกก็มี อึ่งอ่างก็มี อีหลอกครับ เฮ็ดก็ไรฮวกครับฮวก
ถุงไว้ถุงจังหวัดครับถุงไว้ โล300ค่ะ อ่ะถุงละ40จ้ะอันนี้กัน
ถุงเท่าไหร่คะนี่
โล300จ้ะ ถุงละ300จ้ะ
ไข่ปลาอิหยังครับ ปลาตะเพียน ขายจังไหนครับ50 บาท โอ้ปลาช่อน อย่างหลายเลย ปลาขาวพวงละ40ดิ
จ้าปลาขาว40 บาทค่ะ
รับโอนป่ะครับ
โอนได้ค่ะ
ครับผม
ผู้โอนอยู่ จะพ่วงดีค่ะ
ปลาอันนี้มันเอิ้นว่าปลาอิหยังครับเนี่ย
ปลาขาวหางแดงค่ะ
ปลาขาวหางแดง
ค่ะ
พวงละ40
พวงละ40ข้างหลังนี่80ค่ะ
ข้างหลังปลาอิหยัง
อันนี้ปลาเกียใหญ่ไข่ดีค่ะนี่ปลาตะเพียน
อ๋อครับครับ เอาอยู่40 บาทดิ
จ้า40 บาทค่ะ เอาจะพ่วงค่ะ
เอาเบิ้ลเลย
อันนี้เห็นหมดแล้วนะคะ 120ค่ะ
ครับ 120ใช้อิหยังปลาไข่ไหนตัวปลาไข่
นี่ค่ะไข่ดีค่ะ
ครับ
เอาปะค่ะ
เบิ้ลนั้นไข่ยักตัวไข่ตัวเดียว
ไข่สองตัวสามตัวตัวน้อยนี่ซึ่งมีกับไข่ด้วยค่ะ ไข่หมดด้วยค่ะ
พวกเราจะอะไรก่อนอันนี้
อันส้นใหญ่นี่80ค่ะส้นน้อยนี่40
ใส่อยากได้อันมันไข่
อันนี้ไข่อันนี้ก็ไข่ค่ะ40อันนี้ก็ไข่
ครับเอาสองอันครับ ปลาตะเพียนยังสดอยู่ป่ะครับ
สดค่ะ
อ๋อนึ่งครับปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ครับ
ค่ะ
อันนี้ปลาเอียงครับนี่ปลาเสี่ยมหรือปลา
ปลาเสี่ยมค่ะ
จักบาทละเนี่ย
หอยเชอรี่แล้วค่ะ
พวกนี้เมื่อเดียวน้ำ150ค่ะ
ปกติมันพวงละจักบาท
ปกติพวกนี้150ค่ะ
อืม
เอาค่ะของพวกน้ำ150
เอาค่ะปลานะ เขากินง่าย
เอาอยู่ครับ ไม่ยอมง่ายหรอวะ <laughs> ผมอยากได้ไข่ป่านำเพิ่นแหมแต่ว่าเพิ่นบ่รับโอนแหม ผมโอนให้เจ้านำได้บ่เจ้ามีเงินสดบ่
น้องสาวกับแม่นี่จ้ะ
โอ้ครับไข่ปลาอีหยังครับทางคุณ ปลาตะเพียนเนาะครับครับเดี๋ยวย่างไปครับ ปลาตะเพียนมาดิ
จ้านี่แหละนี่ไข่ปลานี่ไข่เพิ่นเบิ่ง
อ๋อ
ไปนึ่งไปอบก็ได้นะจ๊ะ
ครับผม
โลละ100
สุดยอดเลยแล้ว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 
อันนี้พวกละ100อันนี้50 บาท
ราคา10 บาทได้3ตัวซุปนี้มันตัวใหญ่เนาะ
อันละโลเหรอ
ไม่ขายก็บ่ขูดเนี่ยมันขายเนี่ย
มันบ่มีเวลา
มันกินยาก
ปลาน่ะแล้ว
ครับ โอกาสหน้าครับ
จ้าจ้า
ครับผมได้มา หลายเติบเนาะเอา สุดยอดเลย ครับผ่านไปผ่านมาก็แวะได้ครับมีของหลากหลายครับหลากหลายอย่างหลากหลายแนวครับอำเภอศรีธาตุครับจังหวัดอุดรครับ บรรยากาศดีๆครับผมเจือนแนงหน่อยครับมื้อนี้ <laughs> อาหารการกินอาหารสำเร็จรูปก็มีครับแต่บ่ได้ไทยมาสู่ฝากมาตอนนะครับนะเอาพอกับไม่คลิปหนาผมคลิปนี้ลาพาจากไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสวัสดีครับ